มาแล้วมาแล้วใครที่อยากไปทำงานเรือสำราญอย่าพลาดคลิปนี้นะ ตามคำเรียกร้องคลิปนี้จะเกี่ยวกับห้องพักพนักงานบนเรือ
นี่เป็นห้องที่เราต้องย้ายมาอยู่นะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด3เตียง 1เตียง 2เตียง และเตียงแนทอยู่ตรงนู้น3เตียง ส่วนตรงนี้จะเป็น ชั้น เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้า ก็จะมีลิ้นชักอยู่ข้างล่างด้วย นี่ก็ของอีกคนหนึ่ง นะคะเราให้ดูห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแบบนี้นะคะ เนาะก็จะมีที่วางของอยู่ในนี้ แบ่งเป็น ชั้นๆ section ก็ที่วางกระเป๋าก็อย่างที่เห็นนะคะ นี่เพิ่งย้ายมาวันแรกนะก็เลยยังไม่ได้จัด นี่ก็จะเป็นเตียงนอนของแนทนะคะ ก็จะมีไฟ ส่วนมุมนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็อยากจะบอกว่าต้องทำใจหน่อยถ้าเรามาทำเรือเล็กเนาะ พื้นที่มันจะเล็กน้อย
รูปแบบของห้องพักลูกเรือนะคะ แต่ละบริษัทแต่ละลำไม่เหมือนกัน อย่างที่พูดบ่อยๆเลยว่าแนทจะซื้อของมาให้ครบเลย เพราะว่าแนทไม่รู้ว่าจะได้ลงไปบนแลนด์เมื่อไหร่ ภาพก็จะเห็นเลยว่าห้องแคบมากทางเดินลูกเรือก็มีคนเมาล้มมาแล้วนะจ๊ะ
นี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้าค่ะ อันนี้เป็นเครื่องอบแห้ง อบแห้งเสร็จแล้วก็มีตรงนี้เป็นเตารีดนะคะ